สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาดูกันว่าพลังที่จะส่งเสริมให้เราไปถึงเป้าหมายเป็นอย่างไร มีแนวทางอะไรนะคะ เรามาดูกัน ก่อนอื่นยายก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ยาย กดติดตามดูยาย ยายอยากเห็นแค่ทุกคนมีความสุขค่ะ นะ เพราะว่ายายก็อายุมากแล้วก็อยากเห็นทุกคนมีความสำเร็จประสบความสำเร็จ อาจไม่มากก็น้อยก็ยังภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ ขอขอบคุณทุกคนเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ สิบเหรียญ สิบเหรียญนี้ยิ่งใหญ่มากนะคะ โอ้โห คนรอบตัวคุณเนี่ย เขายินดีนะคะ กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ยอม ไม่ยอมแพ้ต่อ ไม่ยอมแพ้ต่อ ไม่ยอมสิ้นหวังอะไรทั้งสิ้น คุณเป็นคนที่หวังไว้ตลอดว่าชีวิตจะต้องดำเนินไปแล้วก็ต่อไป คนที่เข้ามาส่วนใหญ่คนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะมีแรงผลักดันกับชีวิตมากเลยเพื่อที่จะให้ไปถึงตรงนี้นะคะ ความสำเร็จนะคะ ยายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ของคุณนะคะ ยายดูแล้ว คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ส่วนใหญ่ก็จะกระตือรือร้น ที่จะก้าวไปให้ถึงฝันนะคะ แล้วก็คนรอบข้างก็รู้สึกว่าจะจะชอบอ่ะ จะชอบคุณที่คุณเป็นคนแบบนี้ด้วยนะคะ พาไปถึงฝั่งเลยนะคะ ได้แล้วหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญ ทุกคนทุกคน support คุณนะคะ ถ้าไพ่เปิดมาอย่างนี้ เหมือนรอบๆตัวคุณนี้เขารับฟังความคิดเห็นของคุณทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ เรามาดูต่อไปเนาะ อ้าวโห อืม เหมือนคนจะมีการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ใหญ่และเล็ก หรืออาจจะเป็นใหญ่ๆ เรื่องใหญ่ๆ ก็ใช้สตินิดนึงนะคะ เพราะว่าเราดูเป็นแนวทางนะคะ บางเราต้องเซฟตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ยายขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ คนที่คิดจะตัดสินใจอะไรใหญ่ๆ The Lover ขึ้น สองถ้วยก็ขึ้น นะคะ ปัญหา มันไม่ไม่ แทบจะไม่มีเลยนะคะเพราะว่า ไพ่ตรงนี้ คือไพ่เกี่ยวกับการที่จะต้องแก้ปัญหา ปัญหาก็คือว่า เรื่องรักเราหันหน้าเข้าคุยกันแบบในรูปนี้เลยนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยคุยกันด้วยสิเพราะๆนะคะคำพูดดีๆและสิ่งดีๆจะตามมานี่ไงค่ะ คิงถือถ้วย แล้วก็ข้างบนเป็น เป็น เป็น สี่ถ้วย สี่ถ้วยนี่คือ อ่ะสี่เหรียญสี่เหรียญนี่คือเงินนะคะนี่เป็นไพ่สี่เหรียญสี่เหรียญนี่คือเงิน คุณ จะต้องเก็บหอมออมริบให้ได้นะคะให้ได้ นะคะถ้าดวงมันเป็นแบบนี้แล้วพอได้บ้างน้อยๆเนี่ยขอให้แนวทางของคุณคือ รู้จักเก็บนะคะรู้จักเก็บจะไปแบบนี้เลยค่ะ คิงถือถ้วยนะคะ ยายขอเอาใจช่วยนะคะไม่ว่าคุณจะเริ่มอะไรหรือจะทำอะไรนะคะ ขอให้ปลดปล่อยตัวเองนะคะ สิ่งที่ คิดสิ่งที่จะทำหรืออะไรก็แล้วแต่ แค่ระวัง นะคะไพ่เตือนคือระวัง ถ้าเราระวังแล้วเราจะพลาดน้อยที่สุดนะคะไม่มีใครหรอกที่จะแหม ทำอะไรแล้วจะสำเร็จเลยไม่ได้ไม่มีน้อยค่ะน้อยสำหรับคนเก่งบวกเฮงจริงๆนะคะถึงจะไปแบบนั้นเราต้องรู้จัก save ตัวเองด้วย save ทุกอย่างนะคะ เพื่อ วันข้างหน้านะคะเพราะว่าไพ่คุณอะรอบๆรอบๆตัวคุณดีหมดนะคะ คุณเป็นคนที่เป็นคนที่รู้จักใช้เงินอยู่แล้วนะคะการตัดสินใจของคุณ Strength นะคะ Strength คือไพ่ที่บ่งบอกว่า คุณสามารถควบคุมได้ทุกอย่างไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณสามารถควบคุมได้ทุกอย่างด้วย ใจและและคำพูดของคุณนะคะคุณไม่สามารถที่จะเอาชนะ กระทิงดุร้ายนี้ได้ โดยใช้พลัง นะคะ คุณจะทำงานนี้ได้สำเร็จด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยการใช้วาจาที่สุภาพ การ reaction ของคุณก็ต้องอ่อนน้อม นะคะ คุณจะสำเร็จได้ ก้าวไปถึง อย่างนี้ได้นะคะ คุณจะมัดใจคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะคะ ด้วยคำพูดและสมองอันชาญฉลาดของผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วคุณสามารถสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจไว้นะคะ นี่นี่คือการตั้งใจของคุณนะคะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างนี้เลยค่ะ สิบเหรียญมันไม่ไกลนะคะ สิบเหรียญสำหรับคุณนี่ไม่ไกลเลย ถ้าคุณฉลาดนิดนึง แล้วรู้จักเซฟตัวเองนะคะ คนรอบคนจะชนะคนรอบตัวคุณนะคะเนี่ย คนรอบตัวคุณ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง โดยการใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตน ใช้สติปัญญานะคะ คุณใช้พลังไม่ได้นะคะ คุณทำสำเร็จค่ะ ขอแค่คุณทำอะไรที่คุณรักด้วยใจรักนะคะ ด้วยใจรักนะคะ ทุกอย่างผ่านไป สิ่งรอบตัวคุณยินดีกับความสำเร็จของคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ กับสิ่งที่ไพ่เปิดมาดีมากเลยค่ะ ขอให้คุณระวังปัญหาทุกอย่างจะจบลง ถ้าคุณใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตน วาจาที่สุภาพ ไม่ใช้อารมณ์นะคะ คุณสำเร็จนะคะ ขอให้คุณโชคดี โชคดีนะคะ กับสิ่งที่คุณคิดและตั้งใจที่จะทำ ยายขออวยพรนะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจหวังไว้นะคะ อดทนนะคะ ด้วยต้องใช้ความอดทนอย่างสูงนะคะ ที่จะขึ้นไปขี่หลังกระทิงที่ดุร้ายได้ ต้องใช้ความอดทนที่สูงนิดนึง แล้วคุณจะสำเร็จนะคะ ไพ่เตือนอย่างเดียวขอระวัง ระวัง ระวังความคิดของตัวเอง ระวังความคิดตัวเอง ถ้าคิดจะทำ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้นี่ค่ะ ฉลาด แล้วคุณสำเร็จ ขอให้โชคดี โชคดีค่ะ ยายขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปยาย ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ